สวัสดีผมแจ็คคูเปอร์ตอนนี้ผมและทหารมิลิเทียต้องลงไปเคลียร์พวก IMC ที่เป็นศัตรูเรา หลังจากลงมาพวกเราก็ถูกหุ่นไททันของศัตรูเล่นงาน แต่ไม่นานหุ่นของเราก็เข้ามาช่วย จากนั้นคนขับหุ่นก็พาผมมาหลบก่อนที่ผมจะสลบฟื้นมาผมก็เกือบจะโดนหมาลากไปแดกแต่โชคดีที่หุ่นเรายังไม่พังเลยยิงปืนเสียงดังทำให้หมามันหนีไป ผมเดินไปหาหุ่นแล้วก็พบว่าคนขับยังรอดอยู่ เขาให้ผมเป็นคนขับหุ่นต่อแล้วเขาก็จากไป จากนั้นหุ่นยนต์ก็บอกว่าไม่มีพลังงาน ผมเลยหาพลังงานมาใส่ให้มันหลังจากนั้นมันก็ให้ผมเข้าไปในตัวมัน แล้วมันก็ทำการลิงก์กับผม โดยที่หุ่นตัวนี้มีชื่อว่า BT มันแจ้งภารกิจต่อไป มันให้ผมไปหาอีกหน่วยที่ชื่อว่า SRS ผมตามรอยพวกเขามาจนเจอกับร่างของหัวหน้าเขา ผมได้ดูบันทึกของเขาจนพบว่าพวก IMC มันสร้างพลังงานดีอาร์ขึ้นมาเพื่อใช้ในปืนใหญ่ยิงดาว ผมเลยแจ้งข่าวไปที่พวกของเรา จากนั้นพวกเราก็เลยบุกไปชิงดีอาร์มา แต่พวก IMC มันขนดีอาร์หนีขึ้นยานไป พวกเราเลยต้องบินตามไป ระหว่างที่สู้กัน BT ก็โดนโจมตีจนแขนซ้ายเสียหาย แต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไร พวกเราได้เอาดีอาร์มาได้สำเร็จโดยใส่ไว้ในตัว BT แต่ยานมันก็ตกลงพื้น หลังจากฟื้นขึ้นมา BT ก็เจอพวก IMC มันโจมตี แต่ยังโชคดีที่ BT ไม่ถูกทำลาย หลังจากนั้นผมก็นำ BT ไปใส่ในหุ่นตัวใหม่แล้ว พวกเราก็ตามพวก IMC ไปจนพบพวกมันนำดีอาร์ใส่ไปในปืนใหญ่แล้ว ผมกับ BT เลยไปดึงดีอาร์ออกจากปืนใหญ่ แต่มันก็ไม่ทัน พวกเราเลยจะไปทำลายดีอาร์แต่แล้ว BT ก็ไม่ยอมให้ผมไปด้วย เขาได้ปาผมให้ออกห่างจากแรงระเบิด หลังจากนั้นผมก็หนีรอดออกมาจากดาวก่อนที่มันจะระเบิด